ครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับผมธินกรนะครับ จากบริษัทไนเน็ตที่ทำตัวโปรแกรม FD นะครับที่ทุกท่านรู้จักวันนี้ขอเวลาสั้นๆประมาณสัก10นาทีมาอัปเดตนะครับจริงๆ flow ก็แทบจะเหมือนเดิมแต่อาจจะมีการเพิ่มเติมบางขั้นตอนนะครับ ทางไนเน็ตเองก็เข้าร่วมโครงการนะครับเป็น ใช้โปรแกรมตัว FD เนี่ยเป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าจะมีคลินิกบางคลินิกเนี่ยที่ใช้ FD มาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการจะเข้าร่วมโครงการนะครับเราก็เข้ามาร่วมตรงนี้นะ flow ก็คือตั้งแต่คนไข้พก บัตรประชาชนนะหรือจองคิวผ่านเป๋าตังก็ตามนะครับก็เข้ามานะครับมาที่เคาน์เตอร์นะครับ มีการลงทะเบียนนะที่ PC หรือแท็บเล็ตนะครับของในทาง FD เองจะมีตัวที่เป็นทั้ง PC แล้วก็แท็บเล็ตนะครับหรือใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่น เครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ flow ก็คล้ายๆกันกับทางเดนคลาวเมื่อสักครู่นะครับก็คือการตรวจสอบสิทธิ์นะแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ แล้วก็บันทึกนะครับของทางในเน็ตเองหรือตัว FD เองเนี่ยก็คงจะมาเน้นในส่วนของการบันทึกนะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะเน้นอีกอันหนึ่งก็คือตัวโปรแกรมของทาง FD เนี่ยจะพยายามเช็คให้ในส่วนที่จะป้องกันความผิดพลาดนะครับเพื่อให้ เบิกได้ไม่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการเตือนในขั้นตอนต่างๆใดๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้เป็นหน้าของเป๋าตังผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับสไลด์มันมีอยู่60หน้าแต่ว่ายังไงจะฝากสไลด์ให้ทุกท่านไปทวนกันได้นะครับแต่ผมจะพูดเฉพาะจุดเนี่ยนะครับ ตั้งแต่การเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นะครับของหน้าของทางกรุงไทยเองนะครับเมื่อกี้ทางคุณสุภักดิ์พูดไปแล้วนะครับการเลือกตัว D10 นะครับแล้วก็ยืนยันเพื่อเข้ารับบริการนะครับทีนี้มันจะมาเข้าในส่วนของโปรแกรมทาง NiNet คือตัว FD เนี่ยนะครับมันจะมีปุ่มเพื่อตรวจสอบ นะครับขึ้นมาเพื่อให้เรากดนะครับแล้วก็ตรวจสอบมันจะเข้าไปเช็คกับข้อมูลที่อยู่ที่ฝั่งกรุงไทยนะครับ ซึ่งถ้าพบก็จะขึ้นมาเลยว่าอ๋อมีรหัสนัดหมายเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็กดตกลงเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการรับตัวคนไข้นะแล้วก็เริ่มบันทึกการรักษาได้เลยนะครับการบันทึกการรักษาถ้าท่านใดที่เคยใช้โปรแกรมทาง
เหรอ
FD อยู่แล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยหน้าตาประมาณนี้
เดี๋ยวลองคิดนะว่า
ให้เข้ามาที่หน้าตารางฟันนะครับแล้วก็เข้าไปเลือกรายการที่จะ กรอกนะครับเพื่อทำรายการของคนไข้คนนี้นะครับ ซึ่งเราจะช่วยอย่างที่บอกว่าเราจะพยายามจะเช็คหรือเตือนหรือดักไว้ในขั้นตอนต่างๆอย่างเช่นกรณีนี้เราจะดักว่าเอาเฉพาะรหัสการรักษาที่อยู่ใน รหัสที่สามารถจะเบิกกับสปสช.ได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราเซตไว้ตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่ติดตั้งหรืออัปเกรดโปรแกรมให้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยป้องกันแล้วว่าไม่คลินิกไม่ไปเลือกรายการอื่นที่ไม่สามารถเบิกได้ มันจะดักตั้งแต่ตอนที่เรา รับตัวคนไข้แล้วว่าเราจะใช้สิทธิ์สปสช.นะครับมันก็จะบังคับเลยว่าจะต้องเลือกเฉพาะรายการพวกนี้เท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาในการเบิกนะครับแล้วเราทำรายการอะไรไปเราก็เลือกไปตามปกตินะขึ้นประวัติรายการรักษาขึ้นมานะครับถัดไปสมมุติว่าเรากรอกรายการอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็ ไปในส่วนของการส่งไปที่หน้าชำระเงินนะครับหน้าชำระเงินก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนในการที่มันจะ เรียกว่า Auto Select ไว้ให้นะครับจะขึ้นมาเป็น NHSO ก็คือของสปสช.คือบังคับเลยว่าถ้ารับตัวมาเป็น คนไข้ที่จะใช้สิทธิ์สปสช.จะไปชำระอย่างอื่นไม่ได้นะถ้าจะชำระอย่างอื่นก็ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าก็จะมีเงื่อนไขแล้วว่าไม่ควรจะทำในวันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตัวนี้ล็อกไว้อยู่แล้วนะครับถ้าทำตาม step ก็จะไม่พลาดอะไรเลยก็คือมันล็อกไว้ตั้งแต่ตอนป้อนก็ล็อกนะครับตอนที่มาชำระเงินมันก็จะล็อกไว้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ออก เราเรียกว่าเป็นใบรับบริการนะครับเพราะว่าเงินจริงๆอาจจะได้มาหลังจากที่เราไปเบิกกับ ทางกรุงไทยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในรายการมันก็จะมีประวัติแล้วก็แยกรายการประวัติไว้นะครับว่าเป็นรายการของสปสช.นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า ของเราเราจะเน้นเรื่องของการเตือนมันจะมีเตือนต่างๆตั้งแต่ว่าเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องในกรณีถ้าเขากรอกเลขบัตรประชาชนเองนะครับหรือว่าข้อมูลเช็คแล้วไม่มีการทำนัดหมายเข้ามาหรือไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์เข้ามานะครับหรือเรื่องของการที่มาเป็นครั้งแรกนะครับมาเป็นวิสิตแรก ของปีงบประมาณนั้นนะครับจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างเช่นตรวจช่องปากนะ ทำแบบประเมินฟันผุนะครับวางแผนการรักษามันก็จะขึ้นเตือนข้อความพวกนี้นะครับ แล้วก็ มีเพิ่มให้อีกนะครับล่าสุดมีที่ออกกฎมาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยต่อคลินิกนะทำได้ไม่เกิน30เคสนะแล้วก็มีระบบการเตือนมาให้อีกนะคอยนับไว้ให้เลยวันนี้ไปละกี่เคสนะแล้วก็มี set up ได้ในของคลินิกอยากจะเตือนตั้งแต่เลขเท่าไหร่จะเตือนล่วงหน้าเลยตั้งแต่20หรือ25มันก็ขึ้นเตือนนะเตือนไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึง30เลยนะจนเกิน30มันก็จะเตือนตลอดว่าเอ้ยมันเกินแล้วนะจริงๆไม่ควรจะกรอกแล้วนะครับก็จะพยายามช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดเผื่อบางทีคลินิกอาจจะ ไม่ได้นับว่าเอ๊ะตอนนี้ไปแค่ไหนแล้วนะครับมันก็จะพยายามเตือน เรื่องพวกนี้นะครับหรืออย่างที่บอกว่ามีเตือนเรื่องประเมินฟันผุนะครับหรือเรื่องของการเตือนเรื่องการป้อนคำวินิจฉัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบประเมินฟันผุนะครับเดิมเนี่ยอย่างที่บอกว่าในเน็ตมีทั้งตัวทั้งบน PC แล้วก็แท็บเล็ตนะครับ บางฟังก์ชันเนี่ย ทางคุณหมอในคลินิกต่างๆที่ใช้ก็แนะนำเรามาว่าไปเพิ่มตรงนั้นปรับตรงนี้นะครับอย่างส่วนนี้เราก็ทำเพิ่มขึ้นมานะให้สะดวกมากขึ้นเดิมฟังก์ชันนี้มันมีเฉพาะในแท็บเล็ตเราก็ทำให้มันมีบน PC ด้วยนะครับก็จะได้ทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ เช็คด้วยว่า ถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยเราก็ทำหรือยังถ้าไม่ทำมันก็จะบังคับเด้งขึ้นมาเลยว่าต้องทำนะครับมันคอนเซปต์ของทางตัว FD จะพยายามเป็นแบบนี้นะในอนาคตถ้ามีการเพิ่มการ ที่เงื่อนไขข้อบังคับต่างๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้บอกว่ามีเรื่องต้องถ่ายภาพในปากนะครับหรืออื่นๆในอนาคตจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับทางโปรแกรม FD เองก็จะพยายามทำตามไปให้ทันนะครับตามที่ทาง ภาครัฐออกนโยบายมานะครับถ้าแจ้งข่าวอะไรมาเราก็พยายามพัฒนาตลอดนะครับก็ยังไงก็จะตามข่าวเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ของเราเอง ส่วนถัดไปผมจะพูดอาจจะเร็วนิดนึงนะครับแต่ว่าแค่แจ้งให้ทราบว่ามันมีขั้นตอนพวกนี้นะครับแต่รายละเอียดทุกท่านไปดูในสไลด์เพิ่มเติมได้นะมีเรื่องของการที่ส่งเคลมแล้วเคลมไม่สำเร็จจะทำยังไงก็เข้ามาตรวจสอบได้แก้ไขข้อมูลส่งเคลมใหม่ได้นะครับหรือว่าการใช้ในบนตัวแท็บเล็ตนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันจริงๆคล้ายๆกันเลยแต่หน้าตาก็อาจจะแตกต่างกันเพราะว่าขนาดหน้าจอมันจะต่างกันเช็คเรื่องของสิทธิ์ต่างๆนะครับกรอกแบบประเมินนะครับ ประเมินฟันผุนะครับแล้วก็หรือกิจกรรมบางอย่างที่ทำบนแท็บเล็ตอาจจะสะดวกกว่าเช่นกรณีที่มีฟอร์ม consent form ที่ต้องเซ็นนะครับก็ทำบนแท็บเล็ตได้อาจจะง่ายขึ้นนะครับซึ่งจริงๆคลินิกจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ PC เพียวๆก็ได้ผสมก็ได้นะครับหรือ PC แล้วบางขั้นตอนเนี่ยไปทำบนแท็บเล็ตก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็พอแท็บเล็ตทำงานเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ส่วนของการชำระเงินเนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาที่ตัว PC นะครับตัว PC ก็จะมีตัวเราเรียกว่าเป็นจอที่2ที่เคาน์เตอร์นะครับเป็นตัวที่อาจจะช่วยให้คลินิกเนี่ยสื่อสารกับ คนไข้ที่มาใช้บริการได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแจ้งค่าใช้จ่ายนะหรือว่าแจ้งเรื่องสิทธิ์ของสปสช.ก็ตาม นะครับ ถัดไปจะเป็นในเรื่องของตัวรายงานนะครับแน่นอนมันจะมีรายงานสรุปเรื่องการชำระเงินของสปสช.นะครับไม่ว่าจะเป็นสรุปทั้งคลินิกเลยนะครับหรือว่าสรุปเฉพาะแพทย์เป็นท่านเป็นคนๆว่าแพทย์คนไหนทำอะไรนะครับแล้วก็มีเพิ่มใหม่มีคุณหมอ ท่านหนึ่งที่แจ้งเรามาบอกว่าช่วยทำอีกอันนึงสิมันจะได้สะดวกขึ้นคือ รายงานที่เอาไว้เวลาตรวจสอบบางทีเวลาไปเบิกกับสปสช.อาจจะมีข้อสงสัยว่าคนไข้คนนี้ ทำอะไรไปบ้างนะครับขอรายละเอียดที่เอาไปส่งได้ง่ายๆหน่อยนะครับคือจริงๆในหน้าจอมันมีอยู่แล้วแหละเราก็เพิ่มรายงานตัวนี้เพื่อเรียกมาเลยว่าโอเคคนไข้คนนี้วันนี้ทำอะไรที่ใช้สิทธิ์สปสช.บ้างนะก็ specific ไปเลยเผื่อจำเป็นจะต้องส่งให้กับทางสปสช.ในกรณีที่มีการตรวจสอบนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของถ้ากรณีที่มีการเพิ่มรหัสใหม่นะครับในระบบก็สามารถที่จะเข้ามาป้อนรหัสใหม่ได้นะครับมันโดยสรุปก็ประมาณนี้นะครับทาง โปรแกรม FD ของทาง NineT เองเนี่ยก็เข้าร่วมโครงการนี้นะครับเห็นบางท่านถามว่าNineT มาไหมมานะครับ <laughs> มาร่วมบรรยายแล้วก็ จะพยายามตามว่ามีการอัปเดตอะไรนะครับทาง FD เองก็จะพยายามทำตามให้ครบทุกเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็เราอย่างที่บอกว่าเราจะเน้นเรื่องของการเตือนเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับให้งานในการทำในส่วนนี้ทั้งคลินิกแล้วก็สปสช.เนี่ย smooth ที่สุดนะครับก็ส่วนของ NineT มีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ